อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอก เลี้ยงไม่ยากหรอก คอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แน็กชาลีหยอดหวานกามินไปไหนชาลีไปด้วยทำคนบันเทิงและชาวด้อมแห่แซวอย่าห่างกันอีกนะ FC หัวจะปวด พลังรักล้นใจอะไรก็ตามมีอยู่แล้วค่ะสำหรับคู่รักติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ตั้งแต่ชาลีนะคะประกาศเดินหน้าจีบกามิน และก็อยู่ระหว่างพัฒนาความสัมพันธ์ ก็มักจะมีโมเมนต์หวานน่ารักมุ้งมิ้งผ่านโซเชียลออกมาให้ด้อมแพนด้าเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่ต้องพักกับความน่ารักของพวกเขาแถมแต่ละช็อตที่ปล่อยออกมานะคะ เรียกคุณแฟนเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าของซีรีส์รักหวานที่กลายเป็นขมนะคะ เมื่อแน็กชาลีออกมาพูดบนไลฟ์นะคะว่าคิดถึงกามินทักไปก็ไม่ตอบ งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเอาทัวร์มาจอดหน้าบ้านกามินถล่มยับ บ้างก็หาว่าการละครแล้วก็มีแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจ และตั้งแต่กามินนะคะกลับมารอบนี้คูบอลเนี่ยก็ไม่เหงาอีกต่อไป เมื่อทั้งคู่นะคะออกมาปล่อยช็อตหวานของซีรีส์รักเรียลิตี้ฉบับชาลีกามินที่ถ่ายทอดจากความรู้สึกจริงแบบ real ๆของพวกเขาทั้งคู่ เบื้องหน้าที่เห็นยังหวานขนาดนี้ แล้วของจริงเบื้องหลังเนี่ยจะหวานขนาดไหน เมื่อล่าสุดนะคะแน็กชาลีได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมชาลีปอเจสด้วยการลงคลิปมุ้งมิ้งน่ารักกับกามิน โดยในคลิปนะคะชาลีเนี่ยรับบทเป็นแมว ช่วงหนึ่งของคลิปนะคะกามินเนี่ยยังได้บอกชาลีว่ารักชาลีจังเลย และชาลีเนี่ยก็หยอดหวานกลับว่าชอบ you กามินไปไหนชาลีไปด้วย งานนี้นะคะบอกเลยว่าไม่เหลือเขี้ยวเล็บของคนอันตราย ชาลีเป็นเพียงน้องแมวเชื่องเมียวเมียวแมวแหมแหมคงไม่ใช่แค่แมวในรีวิวแล้วมั้งแต่ว่าเป็นน้องแมวในชีวิตจริง ขิงกามินใช่ไหมท่านแม่ทัพ
รักชาลีรักชาลีจังเลย หิวไหมคะ
หิวมากค่ะ อีก อร่อยของดีเฮ้ยแมวพูดได้เว้ย
ถึงไม่อยู่ก็ป้อนน้ำให้ชาลีได้นะ
โอ้ยน่ารักจริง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  คิดถึงรีวิวแบบนี้จังเลยไม่ได้อาหารหมาแมวมานานแล้วว้าวเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ เกิด อืม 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 ของก็ดี พอแล้วแล้วก็ ฮะโอ้ย
นี่มันพอเหรอ
ว้าว
Home.
คอม อัมเต
Yes, your home.
มันเล็กไปหน่อยอ่ะอ๋อมันของหมาของแมวนะครับผม
ชอบใช้ไหมชาลี
ชอบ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 อยู่
เดี๋ยวพอไปซื้อไอเพชรก็ที่แพทเอสโตนาไปไหม
ไปอยากไปเย้ นี่กามินไปไหนชาลีไปด้วย go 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 เอาหายไปไหน เหนื่อยนะแค่นอนเหนื่อยแค่เหนื่อยด้วย
โอ้ นี่
ดีเลย
หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีคนบันเทิงเนี่ยต่างเข้ามากดหัวใจให้รัวๆค่ะอาทิเช่นดีเจคนสวยต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ CEO ของแบรนด์ Seven Day อย่างหญิงรัฐาโพงามรวมทั้งเจ้าแม่โหนกระแสอย่างเมปฏิตากำเนิดพลอยภรรยาคนสวยของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่โดนตกเข้าด้อมเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็มีแฟนด้อมนะคะที่เข้ามาแห่แซวในความมุ้งมิ้งน่ารักของคู่นี้มากมายอาทิเช่นกามินไปไหนชาลีไปด้วยอย่าห่างกันอีกนะ FC ปวดหัว กลับเกาหลีก็เอากลับไปด้วยครับด้อมอย่างพวกเรานี่หัวจะปวดใช่ค่ะเอาเบบี้ชาลีไปด้วยนะคะงอแงไม่ไหวเอ็นดูมากใช่ค่ะไปไหนไปด้วยกันไม่งั้น FC หัวจะปวดรักกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ อย่าได้คิดกลับเกาหลีไปคนเดียวเอาชาลีแพ็คใส่กระเป๋าไปด้วยเลยโอ้แมวน้อยคอยรักมีพักจิตปิดปี้ปิดแสนหงุดหงิดเธอไปไหนเธอมาแล้วยอดยาหยีแสนดีใจบินมาไกลแมวรอไซทูไนเอ่ย พี่กูกลายเป็นแมวไปซะแล้วต้องเป็นแมวทั้งในชีวิตจริงและรีวิวไปเลยฮ่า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 ไปไหนไปด้วยเด้อบ่าวสาวอย่าห่างกันอีกนะโลกจะแตกแมวอันตราย bad cat เสือผสมเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนหายไปไหนกลับมากลายเป็นแมว ก็แมวขี้อ้อนไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ